มุก โอลีฟสุดจริง ส่งข้อมูลย้ายประเทศให้นิพิฏฐ์ เชื่อว่าท่านไม่แสดงความโง่ออกมา จากกรณีของโลกออนไลน์ครับมีการตั้งกลุ่มย้ายประเทศกันเถอะ ซึ่งเป็นกลุ่มสำหรับรวบรวมการแลกเปลี่ยนข้อมูลผู้ที่อยากย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่ต่างประเทศ ต่อมานะครับนายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ถึงกระแสดังกล่าวว่าใครอยากย้ายประเทศ ให้มาเอาค่าตั๋วเครื่องบินกับตน เพราะคาดว่าสมาชิกในกลุ่มพูดกันขำๆให้หลายประเทศ ส่วนตนรู้จักทูตหลายประเทศจะช่วยส่งข้อให้ ซึ่งต่อมาครับก็มีชาวเน็ตแห่ส่งข้อมูลให้จำนวนมากนั้น ล่าสุดวันนี้ครับนักร้องสาวอย่างมุก กฤตพรหรือมุกสมาชิกวงโอลีฟได้ส่งข้อความไปทาง inbox เพื่อแจ้งรายละเอียดการขอตั๋วเครื่องบินและทำเอกสารย้ายประเทศและเป็นการทวงถามสิ่งที่นายนิพิฏฐ์ได้โพสต์เอาไว้อีกด้วย สวัสดีค่ะทราบมาว่าท่านจะช่วยออกค่าตั๋วเครื่องบินพร้อมจัดการเรื่องของวีซ่าให้สำหรับคนที่ต้องการย้ายประเทศ ทางนี้ขออนุญาตส่งเอกสารที่จำเป็นต่อการขอวีซ่าและซื้อตั๋วเครื่องบิน ได้แก่พาสปอร์ตฟอร์มใบยืนยัน ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ หนังสือรับรองผลการศึกษา ไฟล์เครื่องบินรวมถึงยังได้ทิ้งท้ายว่าหากได้วันนัดสัมภาษณ์สถานทูตแล้วรบกวนตอบกลับด้วยค่ะนอกจากนี้ยังได้ระบุในโพสต์อีกว่าใครได้รับการตอบกลับแล้วบอกมุกด้วยเพราะเชื่อว่าท่านไม่ได้เขียนแบบสนุกสนุกแบบแสดงความโง่ๆมุกอยากได้กรีนการ์ดอยากสัมผัสลูกบิดประตูเย็นๆอย่างไรก็ตามนั้นครับก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเพื่อเกาะติดสถานการณ์ว่านายนิพิฏฐ์จะทำอย่างไรกับคำพูดของตนเองที่ให้ไว้จะจัดการเรื่องย้ายประเทศให้ได้จริงหรือไม่ อ่ะงานนี้ครับก็มารอดูกันครับว่าใครจริงใครเล่น อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ